ที่เกิดขึ้นกับตัวน้องทีเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะ
เกิดขึ้นเดือนกรกฎาที่แล้วครับ ปี
กรกฎาคมปีที่แล้ว
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะตอนนั้น
ก็ก็คือคุณครูให้สอบกลางภาคใช่ไหมครับ
ครับ
พอมันเป็นสัปดาห์ที่แปดพอสัปดาห์ต่อมาสัปดาห์ที่เก้าคุณครูก็มาบอกว่าไม่มีใครผ่านนะได้ศูนย์ทั้งห้อง
อืม
ถ้าอยากถ้าอยากผ่านก็ให้ติดต่อมาอย่างนี้ครับ
ครับตอนนั้นเรารู้สึกแปลกใจไหมฮะว่าเฮ้ยทั้งห้องจะไม่มีคนผ่านเลยเหรอ
ใช่ครับผมก็มั่นใจอยู่ว่าผมก็ทำได้อยู่ครับสองข้อ
เออ อ๋อคือส่วนตัวเราเนี่ยเราก็มั่นใจว่าเราน่าจะผ่านใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
มันมีกี่ข้อฮะตอนนั้น
มีสามข้อครับ
สามข้อเป็นเป็นเป็นข้อเขียนอัตนัยใช่ไหมฮะ
สามสิบคะแนน ใช่ครับ
อ่าสามข้อเรามั่นใจว่าเราทำได้สอง
ครับ
ก็น่าจะผ่าน
ครับ
แต่ศูนย์ทั้งห้องเลยฮะตกทั้งห้อง
ใช่ครับ
เออแล้ว
ผมก็เลยขอดูใบไอ้คำตอบที่ผมส่งไปอะว่าทำไมมันผิดตรงไหนผมก็เลยขอดูแต่ครูก็ไม่ได้ให้ดูครับ
อ่าอ่า อ๋อเขาให้เหตุผลว่าอะไรฮะที่เขาไม่ให้ดู
เขาผมบอกหัวหน้าไปเขาบอกว่าไม่ให้ดูครับ
แค่นั้นไม่มีเหตุผล
ใช่ครับ
แต่ไม่ให้ดูแล้วหลังจากนั้นไอ้เรื่องของการว่ามีการแชทจากคุณครูมาบอกว่าใครอยากผ่านให้ติดต่อมาเนี่ยมันมันเกิดขึ้นตอนไหนฮะ
นี่อันนี้สัปดาห์ที่เก้านั่นแหละครับที่ที่
อืม
ที่แกส่งมาครับส่งมาให้เพื่อนคนหนึ่งแล้วก็ส่งมาให้หัวหน้าอีกทีครับ
อ๋อคือหมายถึงว่าแกไม่ได้ส่งในกรุ๊ปในอะไรใช่ไหมส่งต่อๆกันมาอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่ครับไม่ครับ ใช่ครับ
อ๋อว่าเฮ้ยให้ไปบอกเพื่อนด้วยสิใครอยากผ่านติดต่อมาอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ ครับ
เออแล้วตอนนั้นตอนนั้นเราติดต่อไปไหมฮะส่วนตัวเรา
ไม่ครับ
แต่มีเพื่อนเราติดต่อไปถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะตอนนั้นพอเพื่อนที่ติดต่อไป
ก็แกบอกให้โอนตังไปเลยครับ
โอนตังมาเลย
คนละใช่ครับคนละสองร้อยครับ
คนละสองร้อยแล้วที่บอกว่ามีลดราคาให้นี่จริงไหมฮะ
ครับตอนแรกแกบอกว่าจะให้จ่ายสี่ร้อย
อ่า
แต่พอคุยกับหัวหน้าหัวหน้ามาบอกอีกทีว่าจ่ายสองร้อยก็จบเลย
สองร้อยจบเลยไม่ต้องไปไม่ต้องไปสอบซ่อมเหรอฮะ
ไม่ต้องไปสอบแก้เลยครับ
อ๋อจากตกเป็นผ่านง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับ
ส่วนตัวเรานี่คือน้องทีไม่ยอมจ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ผมผมไม่ชอบอะไรแบบนี้ครับผมตั้งใจเรียนมาตั้งนานจะไม่ให้ผมจ่ายสองร้อยจบได้ไง
เออเอออ่ะแล้วแล้วแล้วเพื่อนในในห้องมีทั้งหมดกี่คนนะครับ
สี่สิบสามคน
สี่สิบสามคนเนี่ยยอมจ่ายกี่คนไม่ยอมจ่ายกี่คนน้องทีพอรู้ไหมฮะ
เออมันมีคนที่ไม่ได้จ่ายด้วยก็มีครับแต่ครูก็เขาให้ผ่านเลยก็มีแบบสนิทกันไงเงี้ย
อ๋ออาสนิทกันให้ผ่านก็มีเหมือนกันไม่ต้องจ่ายอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออ่ะแล้วคนที่ไม่ยอมจ่ายอย่างน้องทีหรือบางคนที่ไม่จ่ายเนี่ยโดนอะไรฮะ
แค่ผมคนเดียวที่ไม่จ่ายก็ก็คือ ผมตอนตอนแรกแกเขียนเกียรติหนึ่งให้ผมเลย
เขียนเกรดหนึ่ง
แกบอกว่าใช่ครับไม่ผ่านนะค่อยมาสอบแก้นี้
ให้ อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าก็ไม่ได้ไปสอบแก้อะไรครับ
เสร็จ ครับครับอืมอืมก็คือทั้งห้องนี่มีน้องทีคนเดียวเหรอฮะที่ไม่จ่าย
ครับ
โอ้คนอื่นก็คือจ่ายหมด
มีมีอีกสองคนที่ไม่ได้จ่ายแต่ว่าแกแกก็เขียนให้เลยเหมือนกัน
อ๋อ
ที่ที่สนิทกันนะครับ
ครับครับแล้วเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเหรอฮะน้องที
ครับเมื่อคืนมีมีพี่คนหนึ่งทักมาหาบอกว่าพี่ก็เคยโดนเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขาอายุสามสิบแล้วนะครับน่าน่าจะนานแล้วครับเรื่องนี้
อ๋อคือเขาก็เป็นศิษย์เก่าพูดง่ายๆใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
สมัยเขาก็โดนครูคนนี้คนเดียวกันเหรอฮะ
ใช่ครับ
ทีออกมาแฉแบบนี้ไม่กลัวเหรอฮะ
เอ่อไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับพี่
<laughs> โอ้อย่างน้อยอย่างน้อยพี่ชื่นชมนะฮะทีสุดยอดมากฮะ
ครับ
โอ้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วแต่ว่ายังไม่ได้โดนใครกลั่นแกล้งอะไรใช่ไหมทีตอนนี้
ครับ ยังยังไม่โดนครับ
ไม่มีอะไรนะฮะ
อันดับแรกนะครับ ในในฐานะที่เป็นทีมงานผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ
ครับ อืม
ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ต้องยืนยันว่าเราพยายามนะครับที่จะ ไม่ให้มีปัญหาแบบนี้แล้วก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีด้วย
อืม ครับ
นะครับเพราะท่านรัฐมนตรีเน้นย้ำนะครับเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งการใช้เงินแลกเกรดอะไรอย่างเงี้ยเน้นย้ำมาตลอด
อืม ครับ
แต่แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เราเราคิดว่าเรา พิสูจน์ความตั้งใจของเราได้คือเราทราบข่าวเมื่อวาน
ครับ
นะครับทราบข่าวเมื่อวานหลังจากที่น้องโพสต์
อืม
นะครับเราประชุมเสร็จเนี่ยประชุมประสานภารกิจเสร็จตอน สิบหกจุดสามศูนย์ น
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตอน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น
อืม
ท่านเลขาอาชีวะนะครับท่านยศพลเนี่ยก็รายงานมาเลยว่า
ครับ อืม
ได้มีการตั้งกรรมการสอบแล้ว
อ่า
นะครับแล้วก็กรรมการที่สอบเนี่ยก็ไม่มีไม่มีรายชื่อผอ.ด้วย
อ่า ผอ.สถาบันนี้นะ
ไม่มีรายชื่อผอ.สถาบันนี้ด้วยนะครับก็เป็นท่านอื่นก็มีทั้งภายในองค์กรและก็ภายนอกด้วยนะครับเราก็ยืนยันว่าเราจะติดตามเรื่องนี้
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้ว แล้วเราก็จะให้เขา คือสมมุติผลมันออกมา
อืม
คือมันอาจจะมีผลออกมาได้ทั้งสองแบบเนาะแต่แต่เราคิดว่าเราฟัง
ครับ
เราฟังทั้งสังคม
อืม
เราฟังทั้งข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับเราก็ต้องให้ความเป็นธรรม
อืม
ทั้งสองฝ่ายคือการตั้งการตั้งกรรมการเนี่ย คือมันเป็นการรักษาสิทธิ์ของ
อืม
ของผู้ถูกกล่าวหาด้วย
อ่ะเข้าใจครับ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าเราคงไม่ได้ให้น้ำหนักกับกับความสนิทชิดเชื้อหรืออะไรเราคงยึดความถูกต้อง
อืม อ่า ครับ
เป็นหลักนะครับ
อ่าอ่ะสมมติตั้งกรรมการสอบเสร็จแล้วเนี่ย โทษที่หนักสุดของครูคนนี้ที่ไปไถเงินเด็กเนี่ยคืออะไรฮะ
ไล่ออกครับ
ไล่ออก
ถ้าโทษหนักสุดนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าโทษหนักสุดคือคือมันก็ต้องดูฐานความผิดเขา
อืม
ว่าความผิดของเขาเนี่ยฐานไหน
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ไปสู้กัน
อืม
ในเรื่องของข้อมูลแล้ว
ครับ
มันก็มีตั้งแต่ภาคทัน
อืม
นะครับภาคทันให้เลิกสอน
อ่า
อ่าให้ออก
อ่า
ให้ออกนี่คือหมายความว่าให้ออกแต่ยังได้ยังได้บำเหน็จบำนาญ
บำนาญอ่าครับ
แล้วก็ไล่ออกหนักสุด
อืมไล่ออกนี่จะไม่ได้บำเหน็จบำนาญ
ไม่ได้
อ่า
นะครับมันก็ต้องไปดูฐานความผิดมันก็ต้องไปไปสู้กันด้วยหลักฐานนะครับเพราะ
ครับ อืมอืมอืม
ในระหว่างขั้นตอนของการสอบเนี่ย
ครับ
เขายังมีสิทธิ์ในการที่จะ
อืม
สู้เพื่อพิสูจน์
อ่า
ความ
เหมือนอุทธรณ์ตัวเองอ่ะใช่ไหมฮะเออว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรืออะไรก็ว่าไป
ใช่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  มัน ใช่ใช่มันก็เป็นไปตามกระบวนการ